ขบวนที่3เจ้าเมืองเชียงดี นางสาวพรสวรรค์ขนแข็งพนักงานจ้างองค์การบริหารส่วนตำบลธวัชบุรี นางสาวพิญญาสิทธิศักดิ์ พนักงานจ้างองค์การบริหารส่วนตำบลธวัชบุรี เจ้าเมืองประกอบไปด้วยนายพิพัฒน์ศรีทองแดง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธวัช นางสาวสุภาพรศรีวันรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลธวัชบุรี นายวรพงษ์อาลีเอื้อปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบึงนคร นายเกรียงไกรสุรา อมาตย์นะครับปลัดเทศบาลธง ขบวนที่3เจ้าเมืองเชียงดีครับ
ตามด้วยขบวนธงพระเวทนะคะและสาวงามนะคะมี ขันหมากเบ่งตามมาด้วยนะคะแล้วก็ พานบายสีนะคะที่สวยสดงดงามรังสรรค์ปั้นแต่งประดิษฐ์ประดอยนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่การร่วมประเพณีบุญสงฆ์ปู่ปีนี้ด้วยความภาคภูมิใจนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะมีขบวน สวยงามมากๆเลยค่ะ ขบวนดอกข้าวตอกซึ่งเป็น วัตถุจากธรรมชาติของเรานะคะตามด้วยขบวนสุดท้ายเป็นขบวนนางรำนะคะทราบว่าวันนี้มีความตั้งใจนะคะการแต่งกายสวยสดงดงามในผ้าพื้นเมืองทุกท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมด้วยช่วยกันให้งานของเรายิ่งใหญ่ขึ้นชาวอำเภอธวัชบุรีนะคะ
สุดยอดครับขบวนมีความพร้อมเพรียงการแต่งกายสวยงามมาก นะครับเหมือนกันหมดเลย นะครับถือว่าวันนี้ได้บุญมหาศาลนะครับ ฟ้อนรำให้เจ้าพ่อปางกู่ของพวกเราโอกาสปีละหนึ่งครั้งนะครับ15 ค่ำเดือน 5เจอกันที่นี่นะครับ
ขบวนที่3ผ่านไปแล้วนะคะ สวยสดงดงามนะคะมีความรู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่องค์ปรางค์กู่โบราณสถานพันปี จะมี ความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ ขบวนที่4นะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองน้อยองค์การบริหารส่วนตำบลขวาวทุ่งและองค์การบริหารส่วนตำบลราชธานีค่ะมาในขบวนเจ้าพ่อ เจ้าฟ้างุ้มนะคะขบวนที่4เจ้าฟ้างุ้มนะคะ เจ้าฟ้าง
ขบวนที่สี่
เจ้าฟ้างุ่มนะคะทุกท่าน เจ้าฟ้างุ่มทรงเป็นกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรล้านช้างนะคะทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นมหาราช
มาด้วยนะครับเจ้าฟ้างุ่มมาด้วยนะครับผู้ถือป้ายนางวาสนาหารสุรินทร์ นายไพบูลย์บางจันทร์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองน้อย นายอุไรสินทยังรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลราชธานี นายอำนวยสุขทวีกำนันตำบลขวาทุ่ง นายพงษ์พัฒน์ นพทิพย์พักนะครับกำนันตำบล ราชธานี นางทองพูนศรีอุดรกำนันตำบลเมืองน้อย นางแสงจันทร์เรือยหนองแค่นะครับเลขานุการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขวาทุ่งนะครับ ขบวนสวยงามมากนะครับ
ค่ะตามด้วยธงพระเวทและก็ ธงที่เป็นใยแมงมุมก็มีนะคะ และมีพานบายสีตามมาด้วยนะคะ สวยสดงดงาม มีพานข้าวตอกมี ขันหมากเบงนะคะ สวยงามมากๆค่ะท่านแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยที่สวยสดงดงาม รังสรรค์ปั้นแต่งมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ ก็ถือว่าเรามีบุญร่วมสร้างนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆท่านนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ จาก ขบวนของเจ้าฝ่างุ่มนะคะ
สุดยอด